มาจ้ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆมื้อนี้ใส่ชุดนอนหิวข้าวจ้ะ มากินข้าวนำกัน กะตำบักแตง ปลาทอด เห็นบ่ปลาทอด คล้ายๆปลาสร้อยล่ะจ้ะพี่น้องมึงเห็นบ่นี่ คล้ายๆปลาสร้อยแต่ว่าเขาเอิ้นปลาหยังหมู่บ้านเขาจ้ะ ก้างมันสิน้อยๆ แล้วก็ซาลามีโตโน่เนาะโตโน่กินฮอทดอกกับนั่นไปแล้วแล้วก็ปลากระป๋องจ้ะ เอาพี่น้องเอาข้าวกับ ปลาให้โตโน่ก่อน แกว่าแกบ่อิ่มว่าซั่นกินฮอทดอกกับอันนั้นไปแล้ว แกว่าแกสิกินปลา กินข้าวแล้วก็สิอาบน้ำ ของโตโน่ข้าวกับปลา เอาลูกอ่ะ
ไม่มีกันเหรอ
ไม่มีหรอก ร้อนนิดนึงนะครับ ได้หยังกินน้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละวันเสาร์ ชีวิตแม่ลูกสองคน มุนอุ่นปุยกันอยู่นี่ล่ะ กระดาษทิชชู่หมดแล้วหนู เอาลูกอ่ะ เมื่อเช้าเพิ่นก็กินซาลามีกับอันนั้นไป ว่างหันนี่ให้อันฮอทดอกกับบักเขือเทศเพิ่นไปแล้ว เพิ่นก็ จั่งซี้ล่ะเด็กน้อย แม่ก็ตำบักแตงกับทอดปลา เอาซาลามีไปด้วยไหมเนี่ย เอาไหม ฟันไหม มาพี่น้องซาลามี ตำบักแตงจ้ะมา พี่น้อง กินข้าวนำกัน อันนี้จักโมงแล้วฮะ เดี๋ยวเบิ่งแป๊บนึงนะจ๊ะมานะจ๊ะ เที่ยง38ข้าวเช้าข้อย พี่น้องมา แซ่บ มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวนำกัน หิวข้าว ขอได้หลายมื้อนี้แม่โตโน่ใส่ชุดนอน ปลากระป๋องบ้านเขา กินไปแล้วสองป๋อง เมื่อคืน ปลาพี่น้องคือปลาสร้อยบ้านเฮาบ่คือบ่ แต่ว่านี่ก้างน้อยกว่าปลาสร้อยบ้านเฮา พี่น้องมา ทอดกรอบๆแซ่บดี กินข้าวพี่น้อง ถ้ากินข้าวบ่แซ่บกินข้าวบ่ได้ พยายามกินเด้อจ้ะ เพื่อมีกำลังไปเฮ็ดงาน ลืมไก่ ปีกไก่ต้มปีกไก่ให้ ลืมมาให้โตโน่ บ่เป็นหยังหรอก มื้อแลงเพิ่นกินกับพ่อเพิ่น ได้ข้าวได้หยังกินเนาะจ้ะพี่น้อง กินข้าวด้วยหนู มีค่ะเพื่อนเนี่ยกินข้าวไปด้วย นี่ก้างมัน ก้างมันกรอบ ทอดกรอบๆ เพราะมัน หมักใส่ผงนัวเฮากัน ใส่เกลือ ทอดกรอบๆ แซ่บเป็นตาหน่าย กินข้าวด้วยลูก มื้อคืนแม่โตโน่เฮ็ดงานเลิก 5 ทุ่ม ออกจากร้าน 5 ทุ่ม 10 กว่านาที มาท่ารถ ท่ารถอีก 10 กว่านาที สรุปคือฮอดบ้านเที่ยงคืนเมื่อคืน ก็มาอาบน้ำ กินข้าวอาบน้ำ ตี 1 กว่า เกือบตี 2 ได้นอน เมื่อยพี่น้องเพลีย เที่ยงกว่าสิบ่ายโมง สิบ่ายโมง บ่ายโมง อีกบ่กี่นาทีบ่ายโมง นี่แหละข้าวเช้าข้อย บ่ายโมง สิกินอีกเทื่อก็หลังเลิกงานพู้นล่ะพี่น้อง หม่ำข้าวด้วยครับลูก ไม่ใช่กินแต่กับเฉยๆ ลูก กินข้าวด้วย จะได้หนูไม่ปวดท้องลูก ปลาสร้อยบ้านเฮานี่แซ่บกว่า แต่ว่าอันนี้ก็ดีอย่างหนึ่ง ก้างมันบ่ติดคอ ก้างมันบ่แข็ง คืออันปลาสร้อยเฮา บ่ใหญ่คือปลาสร้อย ก้างน้อย คือทอดก็คือกินทั้งก้างได้เลย มื้ออื่นแม่โตโน่ ตอนเช้าสิไปเก็บเห็ดมื้ออื่น แล้วก็ โทษ แล้วก็ตอนบ่าย แม่โตโน่สิไปย่างเที่ยวงานในเมือง ย่างถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเห็น บ่ตอนบ่ายก็ตอนแลง มื้ออื่น วันหยุดแม่โตโน่
Mama.
มื้อนี้เฮ็ดงาน 5 โมงแลงฮอด 4 ทุ่ม แต่บ่รู้ว่าสิปิด 5 ทุ่มคือมื้อคืนนี้บ่ เพราะว่าถ้าคนหลายก็ปิด 5 ทุ่ม คนหลั่งมาจากเที่ยวงานออกมาจากถนนไง ก็เข้าร้านตุ๊ข่อยเลย ซื้อขนม อิ่มแล้วพี่น้อง กิน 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 แป๊บเดียว อิ่มพี่น้อง บ่นั่น ข่อยอิ่มแล้วก็คืออิ่ม ก็พุ้นละ หลังเลิกงานมื้อแลงพุ้นละ มื้อนี้ก็ก่อนสิเข้างานก็สิย่างไปซื้ออันของอยู่ในงาน ซื้อขนม ที่เขาทอดเป็นอันยาวๆ แหม คล้ายๆ คุกกี้สอดไส้เฮา ชุบน้ำตาลแหน่จักหน่อย กินพอได้มีแรง ซื้อจักอันถุง กินพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักแตงกับทอดปลา มื้อนี้ก็สิไปซื้อข้าวปุ้นมาไว้ กับเส้นมาไว้ถ้าผัดกับข้าวปุ้นมาไว้กินกับตำบักหุ่งตำบักแตงไป ไปแล้วจ้าพี่น้อง วันหยุดมื้อนี้พี่น้องก็คือสิมีความสุขเนาะจ้าเนาะ ขอให้มีความสุข ความเจริญกับมันครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ เด้อจ้า ไปแล้วจ้า หวัดดีจ้า ไปแล้วจ้า